สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ สามจุดสอง กัน เออ สามจุดสอง แล้วก็ สามจุดสาม กันนะครับ เริ่มต้นที่ สามจุดสอง กันเลย สามจุดสอง ข้อแรกเขาบอกว่านำธงชาติของประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมการแข่งขันเป่ากบระดับนานาชาติจำนวน เก้า ประเทศมาประดับไปยังบริเวณสนามกีฬาได้กี่วิธี ข้อนี้ง่ายมากครับ ธงข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเลย ธงชาติมีทั้งหมด เก้า ประเทศ เอาธงชาติ เก้า ประเทศมาเรียงสลับที่กัน สลับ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 กัน ได้กี่วิธี มี เก้า ประเทศสลับที่กัน ก็ต้องได้ เก้า เก้า แฟกแน่นอนอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ถัดมาข้อที่สอง ข้อที่สองก็บอกว่าธงชาติของประเทศเจ้าภาพจะต้องอยู่หัวแถวเสมอ ประเทศเจ้าภาพมีแค่ประเทศเดียวเท่านั้น ฉะนั้นตำแหน่งหัวแถวใส่ได้แค่หนึ่งวิธี คูณครับกับอีกที่เหลืออีกกี่ประเทศ อีก สอง สี่ หก แปด อีก แปด ประเทศที่เหลือ สลับที่กัน มี แปด ประเทศสลับที่กันมั่วซั่วได้เลย เราไม่ต้อง เราไม่ต้องสนใจลำดับอะไรแล้ว ถูกไหมครับ แปด ประเทศที่เหลือสลับที่กันได้ แปด แฟก ฉะนั้นทั้งหมดรวมกันก็จะเป็น หนึ่ง คูณกับ แปด แฟก ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ แปด แฟกวิธี ทันไหมครับ ถัดมา ทันนะ โอเคนะครับ ถัดมาเขาบอกว่าข้อที่สาม เขาบอกว่าธงชาติของประเทศเจ้าภาพจะต้องอยู่ติดกับประเทศ A เสมอ ประเทศเจ้าภาพกับประเทศ A จะต้องอยู่ติดกัน ก็แค่จับเขามัดรวมกันไว้ นับเป็นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้ก็มีอยู่ แปด ประเทศที่สามารถสลับที่กันได้ ถูกไหมครับ เหลือแค่ แปด ถูกไหม จากทั้งหมด เก้า มัดติดกันไว้คู่หนึ่งก็เหลือแค่แปด ฉะนั้น แปด ประเทศนี้สลับที่กันได้ แปด แฟก หลังจากนั้นประเทศเจ้าภาพกับประเทศ A ยังคงสามารถที่จะสลับที่กันได้อยู่ ถูกไหมครับ สลับ สองประเทศสลับที่กันได้อีก สอง แฟก ประมาณนี้ ทันไหมครับ ส่วนข้อที่สี่ อันนี้ข้ามไปแล้วกัน อธิบายข้อนี้บอกไปแล้ว ข้ามไปแล้วกัน ส่วนใครที่สงสัยข้อนี้ก็ถามเพิ่มเติมได้ เราแค่มองว่าข้อนี้จะต้องใช้มุมมองเยอะนิดหนึ่ง คือเราจะมองว่าประเทศเจ้าภาพกับประเทศ A เนี่ย มันเป็นแบบเดียวกัน ในเมื่อมันเป็นแบบเดียวกัน เราก็จะต้องหารออก เราก็จะต้องตัดออกไปหนึ่งวิธี ถูกไหมครับ วิธีที่มันซ้ำกันจะต้องถูกตัดออกไป เช่นมันมีซ้ำกันสองแบบ เราก็ตัดออกไปแบบใดแบบหนึ่ง ถูกไหมครับ ก็จะเหลืออีกแบบหนึ่ง ซึ่งแบบที่ตัดออกไปเนี่ย เราจะตัดแบบที่เราไม่ต้องการออกไป ก็คือในข้อนี้เราจะตัดสิ่งที่เขาต้องการคือประเทศเจ้าภาพอยู่หน้าประเทศ A ฉะนั้นเราก็เลยจะตัดประเทศ A ที่อยู่หน้าเจ้าภาพออกไป ถูกไหมครับ ตัดออกไปก็เรามองว่ามันซ้ำกันก็คือหารออกด้วยสองแฟกประมาณนั้น เห็นไหม ถัดมาข้อที่สองครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าทหารเรือนำธงสีต่างๆกันครับ สี่ผืนมาทำเป็นสัญญาณบอกเรือที่แล่นอยู่บริเวณนั้น ถูกไหมครับ เขาบอกว่าข้อแรกใช้ธงทีละผืน ถูกไหม นี่มันเป็นการสลับที่กัน ถูกไหม แต่เขาเขาระบุมาเลยว่าใช้ทีละหนึ่งผืน ฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็น พี เอ็น อาร์ ถูกไหมครับ ทั้งหมดมีสี่ เลือกมาแค่หนึ่งก็เป็น P เท่าไหร่ครับ พี ซี หนึ่ง ซึ่ง พี ซี หนึ่ง คิดเลขแล้วจะได้ สี่ ครับ ถัดมาข้อที่สอง เขาบอกว่าใช้ธงครั้งละสองผืน ก็จากสี่ผืนเลือกมาสองผืนเพื่อสลับที่กัน จากสี่ผืนเลือกมาสองทีละสองผืนเพื่อมาสลับที่กันทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกแบบ ฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น พี สี่ สอง ซึ่ง พี สี่ สอง คิดเลขแล้วจะได้ สิบสอง วิธีครับ ถัดมาข้อที่สาม ใช้ธงทีละสามผืนก็ พี สี่ สาม ครับ พี สี่ สาม ได้ ยี่สิบสี่ ครับ และข้อที่สี่ก็ใช้ทีละสี่ผืนก็คือ พี สี่ สี่ ซึ่ง พี สี่ สี่ คิดเลขแล้วได้ ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันครับ โอเคไหมครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าข้อที่ห้า เอ่อ ข้อที่ห้า จริงๆนี่เป็นข้อที่ห้านะ นี่ข้อที่ห้า เขาบอกว่าไม่มีเงื่อนไขระบุครับ แสดงว่าใช้อะไรก็ได้ นั่นหมายความว่าเราจะทำสัญลักษณ์ธงเนี่ยจากธงสี่ผืนเนี่ย เราอาจจะใช้ทีละผืนก็ได้ หรือเราอาจจะใช้ทีละสองผืน หรือใช้ทีละสามผืน หรือใช้ทีละสี่ผืนก็ได้ ถูกไหมครับ เราเลือกมาทีละแบบไหนก็ได้ในการทำสัญลักษณ์ ฉะนั้น รูปแบบของธง รูปแบบของสัญลักษณ์ก็จะมีเท่าไหร่ พี สี่ หนึ่ง บวกกับ พี สี่ สอง ครับ บวกกับ พี สี่ สาม ครับ แล้วก็บวกกับ พี สี่ สี่ ครับ โอเคไหมครับ ก็มีประมาณนี้ โอเคไหม คุณจะใช้ธงแค่ผืนเดียวในการบอกเงื่อนไข เอ่อ ในการบอก สัญญาณก็ได้ จะใช้สองผืนก็ได้ สามผืนก็ได้ หรือสี่ผืนก็ได้ ถูกไหมครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็เอาทั้ง ทั้งสี่แบบนี้มาบวกกันแค่นั้นเอง เพราะว่าแบบนี้ก็บอกสัญญาณเสร็จแล้ว แบบนี้ก็บอกสัญญาณได้แล้ว แบบนี้ก็บอกสัญญาณได้แล้ว สี่ สี่ ก็บอกสัญญาณได้แล้วเหมือนกัน ฉะนั้น อันนี้มีสี่แบบครับ เอาทั้งแบบสี่แบบมาบวกกันแค่นั้นเอง ถัดมาข้อที่สามครับ ข้อที่สามก็บอกว่า ในงานราตรีของบริษัทบริษัทหนึ่งผู้ชายสี่คนครับ ผู้หญิงห้าคน ถ้าผู้ชายสี่คนจะต้องการขอเต้นลีลาศกับผู้หญิง โดยที่ผู้หญิงเนี่ยจะต้องไม่ปฏิเสธ เขาอยากรู้ว่าจะมีวิธีการในการจับคู่เต้นลีลาศได้กี่วิธี ฉะนั้นข้อนี้ครับเราบอกไปแล้วว่า อ่า ข้อนี้ใบ้ให้ก็คือคล้ายๆกับการเลือกคนไปนั่งบนรถถูกไหม ผู้ คนเป็นคนเลือกคนเลือกตำแหน่ง ข้อนี้ผู้ชายเป็นคนไปขอผู้หญิงเต้นลีลาศ ฉะนั้นผู้ชายเป็นคนเลือกถูกไหมครับ ฉะนั้นครับผู้ชายคนที่หนึ่ง ผู้ชายคนที่สอง ผู้ชายคนที่สามครับ และผู้ชายคนที่สี่ครับ ผู้ชายมีทั้งหมดสี่คนครับ อืม ผู้ชายคนแรกครับ ขอผู้หญิงได้กี่คนครับ ผู้หญิงมีทั้งหมดห้าคน ผู้ชายคนที่หนึ่งก็จะสามารถขอใครก็ได้หนึ่งในห้าคนถูกไหมครับ ผู้ชาย ผู้ชายคนแรกขอได้ห้าคน เลือกขอได้ห้าคน แต่ผู้ชายคนที่สองจะเหลือแค่สี่คน เพราะว่าผู้ชายคนแรกเลือกไปแล้วหนึ่งคนถูกไหมครับ ถัดมาก็จะเหลือสามคน แล้วก็เหลือสองคน เอาทั้ง สี่เลขนี้มาคูณกันแค่นั้นเอง ก็จะได้เป็นคำตอบ เห็นไหมครับ ก็คือห้าคูณสี่คูณสาม แล้วก็คูณสองวิธี เห็นไหมครับ ถัดมาข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่าในการเลือกห้องเรียนมสี่แห่งหนึ่งมีการเลือกประธานรองประธานแล้วก็เหรัญญิกครับ ถ้ามีผู้สมัครสิบคน เขาอยากรู้ว่า จะมีวิธีการเลือกได้กี่วิธี มีสิบคนครับ แต่ต้องการเลือกแค่สามตำแหน่งก็เป็น P อะไรครับ แน่นอนว่าเป็น P สิบสาม ครับ ซึ่ง P สิบสาม ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ เพราะเลขชุดนี้เราคิดมาหลายรอบแล้ว ถัดมาข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าในการบรรจุคนเข้าทำงานตำแหน่งต่างๆ ห้าตำแหน่งครับ เป็นตำแหน่งสำหรับผู้หญิงเท่านั้นเนี่ยสามตำแหน่ง และเป็นตำแหน่งสำหรับผู้ชายเท่านั้นอีกสองตำแหน่ง ถ้ามีคนสมัครเป็นผู้ชายแปดคน เป็นผู้หญิงห้าคน เขาอยากรู้จะมีวิธีการบรรจุคนเข้าตำแหน่งต่างๆได้กี่วิธี อันดับแรกครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง ข้อนี้เราจะมองตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้หญิงมีอยู่ห้าคน ฉะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งเป็นผู้หญิงคนไหนก็ได้ถูกไหมครับ หนึ่งในห้าคน ตำแหน่งที่สองก็จะเหลือแค่ผู้สมัครแค่กี่คน สี่คน แล้วก็เหลือสามคนถูกไหมครับ เพราะว่าผู้หญิงจำนวนคนก็ถูกลดลงไปแล้วตามตำแหน่งที่ถูกเลือกไปแล้วถูกไหม ถัดมาอีกสองตำแหน่งที่เหลือจะต้องเป็นผู้ชาย ผู้ชายมีทั้งหมดแปดคน ฉะนั้นตำแหน่งแรกเป็นผู้ชายเลือกผู้ชายได้ ทั้งหมดเลยแปดคนจะเลือกใครก็ได้ ตำแหน่งถัดมาเหลือเลือกได้อีกเจ็ดคนถูกไหมครับ เอาทั้งหมดนี้มาคูณกัน เห็นไหม เห็นไหมครับ ประมาณนี้แค่นี้เอง เห็นไหมครับ ข้อนี้ทำมีหลาย อ่า หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ตำแหน่งมันเป็นคนเลือกคนเหรอ ข้อนี้คนไม่ได้เป็นคนเลือกตำแหน่งเหรอ เหมือน เหมือนเวลาที่เราจัดคนนั่งอยู่บนรถถูกไหมครับ คนเป็นคนเลือกที่นั่ง ข้อนี้ตำแหน่งเป็นคนเลือกคนครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งในการทำงานถูกไหม มันไม่ใช่ตำแหน่งที่นั่ง เจ้าของบริษัทจะต้องเลือกคนห้าคนมา มาลงมาทำงานในตำแหน่งผู้หญิงคนนี้ แล้วก็เหลืออีกสี่คนให้เลือก เจ้าของก็จะต้องเลือกมาหนึ่งคนในการทำตำแหน่งผู้หญิงตำแหน่งที่สองถูกไหมครับ เจ้าของเป็นคนเลือกทำงานให้คนทั้งหมดเนี่ย ทั้งผู้ชายแปดคนผู้หญิงห้าคนมาทำงานในแต่ละตำแหน่ง ฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นเจ้าของเป็นคนเลือก เป็นตำแหน่งเป็นคนเลือกแทน ถัดมาข้อที่หกครับ ข้อที่หกอันดับแรกเลย โค้ชอยู่หัวแถวครับ นักโค้ชหนึ่งคนและนักวอลเลย์บอลอีกหกคนยืนแถวตรงเพื่อถ่ายรูปได้กี่วิธี ข้อที่หนึ่งโค้ชอยู่หัวแถวเสมอ โค้ชอยู่หัวแถวได้แค่หนึ่งวิธีอยู่แล้วถูกไหมครับ ถัดมาอีกหกคนก็จะสลับยังไงก็ได้อีกหก flag ถูกไหม เช่นเดียวกัน คนอยู่ท้ายแถวก็คือหนึ่ง นักวอลเลย์บอลหกคนจะสลับที่ยังไงก็ได้ โค้ชอยู่ตรงกลางครับได้หนึ่งครับ นักวอลเลย์บอลจะสลับที่ตรงกลางที่เหลือจะสลับที่กันยังไงก็ได้ก็หก flag ถูกไหม เราไม่ต้องสนใจอะไรเลย สนใจแค่โค้ชจะต้องอยู่หัวแถว ท้ายแถวหรือตรงกลางแค่นั้น ตำแหน่งที่เหลือ ใครจะสลับที่กันยังไงก็ได้ถูกไหมครับ ประมาณนี้ อันนี้คือข้อที่หก ถัดมา หกจุดสี่ ครับ หกจุดสี่ เขาบอกว่ามาวินเป็นนักวอลเลย์บอลครับที่อยู่ในทีมที่ต้องการยืนติดกับโค้ชเสมอ ถ้านั้นยืนอยากยืนติดกันนะก็จับเขามัดรวมกันแล้วก็นับเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คนนี้สลับที่กันได้หก flag และมาวินกับโค้ชสลับที่กันได้อีกสอง flag ฉะนั้นข้อนี้ก็คือหก flag คูณกับสอง flag ครับ ถัดมาไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ถัดมาข้อที่ห้าครับวิวเป็นนักวอลเลย์บอลในทีมและไม่ต้องการยืนติดกับโค้ชฉะนั้นวิวกับโค้ชคือสองคนที่มีปัญหาฉะนั้นอีกห้าคนเขาไม่ได้มีปัญหาด้วยนี่ถูกไหมครับเราก็เลยเอาห้าคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยไปวางก่อนห้าคนสลับที่กันได้ห้า flag ถูกไหมครับหลังจากนั้นให้วิวเลือกที่นั่งให้วิวเลือกที่ยืนว่าจะยืนตรงไหนมีให้เลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตำแหน่งนี้วิวจะเลือกยืนตรงไหนก็ได้ยืนได้เลือกได้หกตำแหน่งโค้ชเหลือยืนได้ห้าตำแหน่งก็ที่เหลือก็แค่มาคูณกันแล้วก็จะได้เป็นคำตอบโอเคไหมครับถัดมาข้อที่เจ็ดครับข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าจัดผู้ชายเจ็ดเด็กชายสามคนและเด็กหญิงสองคนนั่งเป็นแถวตรงครับได้กี่วิธีข้อหนึ่งไม่มีเงื่อนไขเลยคนมีทั้งหมดห้าคนนั่งเป็นแถวตรงก็ได้กี่ flag ครับห้า flag ถัดมาข้อที่สองเขาบอกว่าผู้ชายจะต้องนั่งติดกันและผู้หญิงก็จะต้องนั่งติดกัน ผู้ชายติดกันนั่งติดกันมัดรวมกันไว้นับเป็นหนึ่งผู้หญิงติดกันมัดรวมกันไว้นับเป็นหนึ่งฉะนั้นชายหนึ่งก้อนหญิงหนึ่งก้อนสลับที่กันได้สอง flag หลังจากนั้นผู้ชายสลับที่กันเองได้สาม flag ผู้หญิงสลับที่กันเองได้อีกสอง flag นี่ครับก็คือสอง flag คูณสาม flag แล้วก็คูณสอง flag แค่นี้เองถัดไหมถัดมาข้อที่สามครับเขาบอกว่าเด็กชายนั่งสลับที่กับเด็กหญิงซึ่งข้อนี้ถ้าจะนั่งสลับที่กันเนี่ยก็จะต้องนั่งได้แค่แบบเดียวเท่านั้นคือผู้ชายจะต้องอยู่ข้างหน้าผู้หญิงจะต้องอยู่ถัดกับผู้ชายมาก็คือชายหญิงชายหญิงชายถูกไหมครับฉะนั้นผู้ชายมีสามคนสลับที่กันเองในตำแหน่งผู้ชายได้สาม flag และผู้หญิงมีสองคนครับสลับที่กันเองแค่ในตำแหน่งผู้หญิงก็จะได้อีกสอง flag ฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือสาม flag คูณกับสอง flag โอเคนะครับถัดมาข้อที่สี่ครับเขาบอกว่าวิมลและมารินีเป็นเด็กในกลุ่มที่ไม่ต้องการนั่งติดกันวิมลและมารินีเป็นเด็กมีปัญหาที่ไม่ต้องการนั่งติดกันแต่อีกสามคนเขาไม่ได้มีปัญหานี่เขานั่งยังไงก็ได้ฉะนั้นฉะนั้นครับข้อนี้สามคนลงก่อนได้สาม flag ถัดมาวิมลเลือกตำแหน่งครับหนึ่ง สอง สาม สี่มีให้เลือกสี่ตำแหน่งก็คูณสี่และมารินีอีกเหลืออีกสามตำแหน่งก็คูณสามแค่นั้นเองเห็นไหมครับอันนี้คือแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ครับต่อไปเราไปเฉลยกันต่อที่ สามจุดสาม ครับ สามจุดสาม เริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยนะครับ สามจุดสาม ข้อที่หนึ่ง สามจุดสาม ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าจัดคนหกคนนั่งประชุมรอบโต๊ะกลมได้กี่วิธีคนหกคนนั่งประชุมรอบโต๊ะกลมหกก็จะได้เป็นหกลบหนึ่ง flag ซึ่งก็คือห้า flag วิธีแค่นี้เองถูกไหมถัดมาข้อที่สองเขาบอกว่าจัดคนหกคนจัดชายหกคนหญิงหกคนนั่งรอบโต๊ะกลมโดยให้ผู้ชายสลับที่กับเด็กสลับที่กับผู้หญิงได้กี่วิธีก็ข้อนี้เราเลือกผู้ชายลงไปก่อนผู้ชายหกคนนั่งเป็นวงกลมเหลือห้า flag ครับหลังจากนั้นผู้หญิงคนที่หนึ่งเหลือที่ว่างที่ให้ยืนได้กี่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกที่เหลือหกที่พอดีเลยกับผู้หญิงหกคนถูกไหมครับผู้หญิงคนแรกก็เลือกยืนตำแหน่งไหนก็ได้หกถูกไหมครับคนที่สองก็เหลือให้ยืนแค่ห้า สี่ สาม สอง และคนสุดท้ายไม่มีสิทธิ์เลือกก็คือเหลือให้หญิงแค่ตำแหน่งเดียว ฉะนั้นนี่คือคำตอบครับ ก็คือคำตอบก็คือ ห้า แฟกครับ คูณกับ หก แฟกครับ ซึ่งเป็นคำตอบเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ลองไปคิดดูกันเอานะ เห็นไหมครับ อันนี้คือแนวคิด ถัดมาข้อที่สามครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ เพราะว่า มันง่ายใช่ไหมทุกคนเข้าใจได้ มันง่าย แต่ถ้าไม่เข้าใจคุณสามารถทักมาถามได้ผมได้เสมอนะครับ ผมยังย้ำอีกครั้งนะ ถ้าคุณไม่เข้าใจให้คุณทักมาถามนะครับ เผื่อผมพูดแล้วคุณไม่เข้าใจผมจะได้หาวิธีการอื่นๆในการอธิบายเพิ่มเติมให้คุณได้ เห็นไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจให้ทักมาสอบถามได้ หรือจะถามตอนที่เจอกันที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ถัดมาข้อนี้ครับ ข้อที่สามครับ เขาบอกว่าจัดคนแปดคนนั่งรอบโต๊ะกลม โดยให้สามีภรรยาคู่หนึ่งนั่งติดกันเสมอ สามีภรรยาคู่หนึ่งนั่งติดกันเสมอก็จับเขามัดรวมกันไว้ครับ ฉะนั้นมัดรวมกันนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนนั่งรอบโต๊ะกลมเหลือ หก แฟกครับ หลังจากนั้นสามีภรรยาคู่นี้ก็สามารถนั่งสลับที่กันได้อีก สอง แฟกครับ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ หก แฟกคูณกับ สอง แฟกครับ ถัดมาข้อที่สี่ครับ เขาบอกว่าจากโจทย์ข้อที่สาม ถ้าสามีภรรยาคู่นี้ไม่ต้องการนั่งติดกันครับ ต้องการนั่งแยกกัน ฉะนั้นครับ มีทั้งหมด แปด คู่ แปด คนถูกไหมครับ แปด คน หากสามีภรรยาออกก็จะเหลือ หก คน หก คนนี้นั่ง เป็นวงกลมเหลือเท่าไหร่ครับ จาก หก คนก็จะเหลือ ห้า แฟก หลังจากนั้นสามีภรรยาก็เลือกนั่งแทรกที่นั่งตามที่คนอื่นได้เลย ถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีที่นั่งทั้งหมด หก ที่ภรรยาเลือกได้ หก คน สามีเลือกได้เหลือแค่ อ่า ภรรยาเลือกได้ หก ตำแหน่ง สามีก็เลือกได้ ห้า ตำแหน่ง ถูกไหมครับ นี่ประมาณนี้ก็จะเป็น ห้า แฟกคูณกับ หก คูณกับ ห้า ห้า แฟกก็จะมาจากเอาคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยนั่งไปก่อน ห้า หก คนนั่งรอบเป็นวงกลมก็ได้ ห้า แฟก หลังจากนั้นภรรยาหรือสามีก็ได้คนแรกเป็นคนเลือกตำแหน่งที่ก็นั่งแทรกคนอื่น แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่เหลือก็นั่งเลือกนั่งแทรกตามที่ว่าง เห็นไหมครับ ถัดมาข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าสามีภรรยารวม หก คู่ นั่งรอบโต๊ะกลมตัวหนึ่งครับ จะนั่งได้กี่วิธี เมื่อต้องการให้สามีภรรยานั่งติดกันทุกคู่เนี่ยนั่งติดกันเสมอ ต้องการให้สามีภรรยานั่งติดกันครับ ก็จับเขามัดรวมกันไว้ในลักษณะนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง ก้อน สอง ก้อน สาม ก้อน สี่ ก้อน ห้า ก้อน แล้วก็ หก ก้อน หก ก้อนนี้จัดเป็นวงกลมได้ หกลบหนึ่ง แฟกวิธี ถูกไหมครับ ซึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ เขียนไปเลยแล้วกันว่า ห้า แฟกวิธี หลังจากนั้นครับ ภรรยาสามีภรรยาคู่นี้ สองคนสลับที่กันได้ สองวิธี หรือ สอง แฟก นี่ก็สลับที่ได้ สอง แฟก อันนี้ก็ สอง แฟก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  ถูกไหมครับ สอง แฟก ก็คือ สอง ถูกไหม สอง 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 ก็คือคูณด้วย สอง แฟก สอง แฟก สอง แฟก แบบนี้แล้วกัน สอง แฟก สอง แฟก มีทั้งหมด หก คู่ ครบยัง ยังไม่ครบ ก็คูณอีก สอง แฟก ประมาณนี้ครับ โอเคไหมครับ ก็คำตอบก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็คือสลับที่กลุ่มใหญ่ก่อน ห้า แฟก แล้วก็ไอ้คู่ที่เรามัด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 รวมกันไว้ก็สลับที่กันเองได้อีก ข้อที่หกเขาบอกว่าพ่อแม่นั่งติดข้อแม่เขาข้อที่หกเขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งมีลูกสี่คนครับ มีสองคนเนี่ยเป็นฝาแฝดเขาอยากรู้ว่าจะมีวิธีการนั่งรับประทานอาหารรอบโต๊ะกลมได้กี่วิธีครับถ้าข้อที่หนึ่งพ่อแม่จะต้องนั่งติดกันเสมอพ่อแม่จะต้องนั่งติดกันเสมอก็แค่จับพ่อแม่ มัดรวมกันไว้แล้วนับเป็นหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็ลูกอีก อืม ถูกไหมครับพ่อแม่อยากนั่งติดกันก็จับพ่อแม่มัดรวมกันไว้แล้วนับเป็นแค่หนึ่งถูกไหมครับหลังจากนั้นก็ทั้งหมดมีเท่าไหร่แล้วพ่อแม่หนึ่ง สอง สามอ่ะเกิน เกินเกินนี่อ่ะนี่ พ่อแม่หนึ่งครับแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนนั่งรอบโต๊ะกลมได้เท่าไหร่ครับ สี่แฟกถูกไหมห้าทั้งหมดห้านั่งรอบโต๊ะกลมก็ลบไปหนึ่งก็เหลือสี่จากนั้นครับพ่อแม่สลับที่กันเองได้อีก สองแฟกก็คูณด้วยสองแฟกต่อแค่นั้นเองถัดมาข้อที่สองครับเขาบอกว่าลูกฝาแฝดเนี่ยจะต้องนั่งแยกกัน ถ้าลูกฝาแฝดมีปัญหานักจะต้องนั่งแยกกันครับก็นี่ไงพ่อ แม่ พี่น้องถูกไหมครับสองคนนี้ก็อยู่ไปก่อนสี่คนนั่งเป็นวงกลมเหลือ สามแฝกครับ หลังจากนั้นครับฝาแฝดคนแรกเลือกนั่งครับมีทั้งหมดสี่ที่นั่งให้เลือกก็ คูณสี่ครับแล้วก็คนที่ฝาแฝดคนที่สองก็เหลือสามครับก็คือคูณสามต่อได้เลยประมาณนี้แค่นั้นเองเห็นไหมไม่ได้ยากเลยถ้าเราเราทำความเข้าใจกับมันได้จริงๆก็ไม่ค่อยได้ยากมากนะครับ ถัดมาข้อที่เจ็ดครับมีลูกปัดสีต่างกันนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยทรงกลมได้กี่วิธี ร้อยเป็นวงกลม จากสิบ เป็นวงกลมก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เก้าแฝกครับแต่ข้อนี้มันเป็นพวงมาลัยพลิกได้ฉะนั้นก็หารด้วยสองฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือแค่เก้าแฝกหารสองแค่นั้นเองโอเคไหมครับอันนี้คือแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง แล้วก็แบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม มีประมาณนี้โอเคไหมครับถ้าใครไม่เข้าใจให้รีบสอบถามก่อนนะครับเพราะว่าตอนตอนสอบเนี่ยคุณไม่สามารถถามผมได้แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าใครสงสัยข้อไหนสงสัยเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานหรือตัวเพิ่มเติมก็ตามคุณสามารถทักมาสอบถามได้เสมอหรือจะถามต่อหน้าก็ได้นะครับหรือถ้าคุณไม่กล้าถามคุณส่งเพื่อนที่คุณคิดว่าเพื่อนกล้าถามมาถามผมก็ได้ผมเดี๋ยวผมจะอธิบายไปให้แล้วคุณค่อยรอฟังจากเพื่อนก็ได้คุณจะใช้วิธีไหนในการสอบถามมาสเตอร์ก็ได้โอเคไหมคุณจะใช้วิธีไหนในการสอบถามก็ได้ขอแค่ถามมาครับจะทางตรงหรือทางอ้อมจะต่อหน้าหรือว่าผ่านทางโซเชียลก็ได้ทั้งหมดเลยแต่ถ้าไม่เข้าใจขอให้ถามแค่นั้นเองผมยินดีที่จะอธิบายเสมอสำหรับคาบนี้ก็แค่นี้ครับ